ผมก็ต้องเป็นผู้หญิงของหมี
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะบัวก็มีคลิปสนุกๆให้เพื่อนได้ชมกันนะคะ ซึ่งถ้าดูจากชุดยูนิฟอร์มของบัวนะคะ ก็อาจจะรู้ได้เลยนะคะว่าอาจจะมีวัฒนธรรมอะไรเข้ามาเป็นส่วนผสมอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับมาเฟียปะทะพระเอกกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะชมนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กับคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจตามนี้เลยค่ะ ตามแท็กนี้เลย แล้วก็ส่วน YouTube นะคะ ก็ตามแท็กนี้เลยค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
อยากรู้จักผู้หญิงคนนั้นจัง
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันนะ
เราต้องรู้ชื่อผู้หญิงคนนั้นให้ได้เลย เพราะว่าเราชอบเขา
อืม มีคนมาแย่งผู้หญิงของข้าหรือ เองสองคนจับตาดูมันเอาไว้นะ
ค่ะนายท่าน พระเอก
จีบสาว
เฮ้ย เจอผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เราต้องรู้จักชื่อเธอให้ได้เลย เธอมายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวอะ
เราก็เหงาอ่ะ เอ๊ะ แต่คุณคือคนที่มาไหว้พระเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วคุณชื่ออะไรหรอ
ผมชื่อคุณชายสราวุธครับ
ส่วนเราชื่อหงนะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะหง
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะ คุณชายสาราวุธ
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นด้วยกันนะ
ได้ค่ะ
มาเฟีย
จีบสาว
เฮ้ยนั่นมันน้องหงนี่นะ เสือ
คะนายท่าน
สิงคะ
ในท่าน
เจ้าสองคนน่ะ ไปพาน้องหงมาหาข้าหน่อยสิ
ได้ค่ะ
คุณหงคะ
อ้าว เสือสิงห์มาทำอะไรหรอ
เออ พอดีว่าเจ้าพ่อหมีต้องการพบคุณหงค่ะ
ได้สิ ว่าแต่ที่ไหนล่ะ
ตรงนู้นค่ะ
อะไรจะมาเนี่ย อ้าว น้องหงมาแล้วเหรอจ๊ะ
มาแล้วค่ะเจ้าพ่อหมีว่าแต่มีอะไรเหรอคะ
หมีแค่จะถามว่าหงอะสนใจจะมาเป็นแฟนหมีไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหงคิดว่าหงคงไม่คู่ควรกับเจ้าพ่อหรอกมั้งคะ
อย่าคิดอย่างนั้นสิน้องหง คนอย่างน้องหงนี่แหละคู่ควรกับหมีที่สุด หงก็ต้องเป็นผู้หญิงของหมี
พระเอก
ตอนล้ม
น้องหงไม่เป็นไรนะพี่รับให้แล้วโอเคนะน้องหงไม่เป็นไรนะงั้นเราไปกันต่อเถอะ
มาเฟีย
ตอนล้ม
น้องหงต้องไปกับพี่ว้าอ่ะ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  เฮ้ยน้องหงเสือ เฮ้ยน้องหงจะลง เสือสิง
คะนายท่าน
คะนายท่านจัดการ
ขอบคุณมากนะเสือสิง
ค่ะคุณหง
อืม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 ดีมากเสือสิง
พระเอก
เจออุปสรรค
เฮ้ยอุปสรรคทำอะไรฉันไม่ได้หรอก หืม ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก มันยังมีอีกเหรอต้องเจอพระเอกอย่างข้า อืม ย่า ย่า
มาเฟีย
เจออุปสรรค
นายท่าน
นายท่านนายท่านนายท่านเราต้องช่วยนายท่านก่อนพานายท่านกลับบ้านก่อน
มาช่วยกัน
พระเอก
ยิ้มให้นางเอก
มาเฟีย
ยิ้มให้นางเอก
อืมน้องหงน่ารักจังตั้งยิ้มกับให้นางห่างแล้ว
พระเอก
หัวเราะ
โธ่เอ้ยไอ้เจ้าพ่อหมีนะมันแกล้งฉันฉันต้องเอาคืนเฮ้ออ้ออ้ออ้อ
มาเฟีย
หัวเราะ
นี่เสือ
คะ
สิง
ค่ะ
พวกเจ้าได้ไปจัดการสลาวุธมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะนายท่าน
เรียบร้อยแล้วค่ะนายท่าน
ดีมาก
พระเอก
โชว์พลัง
ยังไงเราจะต้องแก้แค้นเจ้าพ่อหมีให้ได้ ซ้อมที่ต้นกล้วยนี่แหละ ไอ้หมี แกต้องตายย่า ไอ้ หมี
มาเฟีย
โชว์พลัง
ไอ้หมี แกต้องตายย่าอุ้ยอุ้ย อุ้ย ไอ้ หมี เจ้าพ่อคะนั่นเขาแค้นเจ้าพ่อมากเลยนะคะ
แค้นค่ะแล้วจะทำไมล่ะ
แล้วเจ้าพ่อไม่ซ้อมเตะต้นกล้วยบ้างเหรอคะ
เออเดี๋ยวฉันลองดูก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ฉันไปแล้ว
เพราะเอก
ต่อสู้
อย่าทำอะไรแฟนข้านะ
ข้าไม่ยอมหรอกแกต้องเอาน้ำหงของข้าคืนมานะมาสู้กับข้าเลยแน่ เฮ้ยแกตายแน่ อุ้ยหน่อยแน่รับได้เหรอ รับได้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย รับได้อีกแล้วเหรอ
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ทำไมมาเครื่องควายทำอะไรมันไม่ได้เลยนะมาเฟีย
ต่อสู้
คราวเนี้ยถึงตาฉันบ้างแหละ
อ้า โอ้ โอ้ย
รออะไรล่ะวิ่ง
วิ่งสิวิ่งก่อนพูดแล้ว
เพราะเอก
ตอนตาย
งั้นก็ต้องเจอกระบี่ของพี่ค่ะ
มันกลับมาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เข็ดเหรออยากเจ็บตัวอีกเหรอ
ก็ลองดูซิอันนั้นอะแค่ซ้อมเฉยๆอันเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ว่าใครเจ็บตัว
รอบนี้นายของฉันเราจริงแล้ว
สู้เลยค่ะนาย เดี๋ยวได้เจอดาบของข้า ย่า เออชิง
ออก ชิง
คุณชายสรวุฒิ
โอ้ยอย่าร้องเลยข้าจะบอกว่าข้ารักเจ้านะ
มาเฟีย
ตอนตาย
งั้นวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้า
เออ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 
อย่าบอกว่าตายยากไง
ฮะนายท่านตายแล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วเรานายท่านคะขอโทษนะคะ
ถ้าเพื่อนชอบมาเฟียมากกว่าหรือพระเอกมากกว่าก็ไปคอมเมนต์ในแฟนเพจ Fun Family นะคะและก็ถ้าอยากทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถไปคอมเมนต์ใน Facebook ตามนี้เลยค่ะบัวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทิ้งแท็กไว้ให้ด้วยและส่วน YouTube นะคะก็ตามนี้เลยค่ะอย่าลืมกันด้วยนะคะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย